ครับ วันนี้เราจะ มาซ้ำ หรือว่ามาปลูกสาม
แซม
แซม คนไทยเรียกแซมนะครับ
แซมแซม
ต้นที่ อ่าไปตอนหน้าแล้งนะครับ เราก็ อ่าชะนีทนนะครับ เราก็จะเอาชะนีมาปลูกนะครับ นี่คือต้นชะนีนะครับ
ชะนีค่ะ
สวยๆนะครับ อ่าเราก็จะลองก้นหลุมด้วยผงมหัศจรรย์ไตรโคเดอร์มาของเรานะครับปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็
ไหนน้อง
เราก็จะเอาดินลงหลุมสักหน่อยนะครับ มันเพราะเราจะปลูกเสมอกับพื้นนะครับ อ่า เราจะไม่ปลูกฝังกบเลยไปนะครับ เสมอกับพื้น แล้วเราก็จะไม่ยกสูงมากนะ เพราะว่าภาคอีสาน อ่า ความชื้นน้อยอยู่แล้วนะครับ จะทำให้ดินเราแห้งเร็วนะครับ เพราะเราผ่านประสบการณ์ความแล้งมานะครับ รู้ว่าถ้ายกสูงจะปัญหาน้ำไม่พอนะครับ อ่า ลองวัดดูซิ อ่า
เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เหมือนกัน
ถ้าเรา เราคิดว่าเราได้ระดับเราก็เอาเลย ไม่ต้องสูงมากหรอก เอาอย่างนั้นแหละ เพราะว่าภาคอีสานดินจะแห้งเร็วนะครับ อ่า แล้วก็จะ ปาดก้นหลุมออกนะครับ เช็คดูลงดูรากซะหน่อยนะครับ บางคนเขาบอกว่าไม่ตัดรากขดนะครับ
นะคะรากโคดนี่ค่ะ
อ่าแต่เราปลูกเราจะตัดรากขดตลอด โอ้ นี่เห็นไหมครับ รากขด
ต้องตัดออกไปเลยนะคะ
ตัดออกเลยนะครับ บางคนก็ว่าสงสารน้องครับ ตอนเขาอ่าเคาะกล้าพันธุ์เขาก็ตัดหมดนะครับ ตัดรากนะครับ
ตัดออกไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะ
เขาตัดออกเขาก็แตกใหม่ได้นะครับ ระบบรากไม่ว่าตะกิ่งหรือรากเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติของต้นไม้ เขาจะแตกใหม่ได้นะครับ แล้วเร็วกว่ารากขดนะครับ อ่า เรียบร้อย แล้วก็ลองก็หลุมอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นชั้นๆไปนะครับ อ่า แล้วก็มาตั้ง
ชันนะ
เราจะไม่ปลูกสูงนะครับ เพราะว่า เรารู้แล้วว่าภาคอีสาน อ่า ความชื้นไม่ค่อยมีนะครับ อ่า แล้วก็กบไปก่อนสัก ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ
ตั้งให้ตรง
ตั้งให้ตรง
นะคะ
อ่า เราจะอ่าโรย ไตรโครมาผงเป็นชั้นๆนะครับ เราใช้แค่ตัวเดียวนะครับวันนี้เราไม่ได้หาอะไรมาใส่นะครับ
ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ
อันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ
แต่นี้ก็สวยแล้ว
อย่างนี้ก็สวยแล้วครับ
อืม
ที่สวนเรามีปัญหาแค่ นอกแล้งเองนะครับ นอกนั้นเราไม่เคยมีนะครับโรคท็อปทล่านะครับ ที่สวน
เรื่องปลูกเรื่องอะไรโตเร็วนะคะ
อ่า เราปลูกไม่มีไม่มีตายสักต้นเนาะ แต่มีปัญหาช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาที่ความแห้งแล้งนะครับ
นี่
ความชื้นไม่มีทุเรียนนอกหมดเลยครับ เพราะน้ำเราน้อย ตอนนี้เราก็ เห็นว่าชะนีทนนะครับ เราก็เลยเอาพันธุ์ชะนีมาแซมนะครับ เพราะว่าต้นชะนีต้นหนึ่งในสวน อ่าพอเรากบมาแล้วก็ดึงถุงออกนะครับนะ อ่า แล้วก็ค่อยดึงนะครับ ไม่รู้ว่าปาดหรือยังนะครับ
ลืมตา
หรือปาดยกออกมาก่อนก็ได้ ยกออกมาทั้งหมดแหละ
ใช
อ่านะครับ ได้แล้วนะครับ พอดึงถุงออกมาแล้วก็ มาปาดทีหลังก็ได้นะครับ อ่าฉีกออกเลยก็ได้ ทีนี้เราก็เอาผงมหัศจรรย์เราโรยอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ไปเลยค่ะ
อ่า อ่า เราใส่แล้วไม่เป็นพิษต่อพืชนะครับ ผงไตรโคโนมานะครับ ไม่เป็นพิษต่อพืช เหมาะกับพืชมากนะครับ อ่า อ่า แล้วก็เอาหน้าดินนะครับ กบเข้าไปนะครับ หน้าดินกบเข้าไปเลย พอพอเรากบเสมอปากปากถุงแล้วเราก็จะโรยอีกชั้นหนึ่งสุดท้ายนะครับ แล้วค่อยหาวัชพืชนะครับ มาคุมโคนต้น เพราะว่าเราไม่ได้กบโคนต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรากบโคนต้น ทุเรียนจะ รากไม่ค่อยอยากเดินนะครับ
เอาแค่เสมอปาก
ทีนี้ปัญหาคือเราไม่ไม่กบ ดารากที่อยู่บนก็จะแห้งนะครับ เราก็ต้องหาวิธีแก้คือหาวัชพืชมาคลุมโคลนนะครับ ต้นนะครับอ่าโรยก่อนเลยรอบหนึ่ง
อ่าแล้วเราก็จะหา
พอให้รากเขาได้หาอาหารนะครับ
ใส่ไปสนิท
เราก็จะหาเศษหญ้านะครับ ถากเอานะครับ ถากเอาข้างๆนี่แหละครับหญ้าเราเยอะแยะนะครับ แล้วก็เอามาคลุมเลยนะครับ อ่า เพราะเช่นนั้นแล้วนะครับ ผมไปเห็นบางคนปลูกนะครับ หรือทางสวนเราแต่ก่อนเราก็ปลูก อ่าเปลือยโคนนะครับ ทีนี้รากที่เขาอยู่ข้างบนรากมันแห้งนะครับ โดนแดดเผานะครับ เราต้องคุมโคนอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าอีสานนะครับ ไม่ต้องกลัวไไวท็อปทล่านะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหน้าตายังไงนะครับอ่า นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีวัชพืชอะไรก็ได้นะครับเอามาคุมเยอะๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันเกิดยิ่งดีนะครับ ถ้าเราคุมหญ้าก็จะไม่เกิดนะครับ นี่คือผลการห่มดินนะครับ อ่า สุดยอดครับ